มันคือเรื่องเหี้ยอะไรกันนี้ เออว่าไง
ผมเจอแล้วคนหนึ่งผมอันนี้อยู่
ใครอ่ะที่ไหน ที่ไหนที่ไหน
ที่พาว เจอแล้วพี่ได้แล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วด้วย
ใช่ใช่เขาตายแล้ว
เออโอเค เดี๋ยวต้องเอ้ยทุกคนผมรู้แล้วเดี๋ยวเราต้องคิดแผนแก้เผ็ดไอ้เหี้ยขอบซะหน่อยไหมเอาไหม เอาไหมคิดแผนแบบว่า ไอ้เหี้ยขอบเนี่ยต้องโดน เหี้ยเขาก็หาขยันหา story แบบว่า เฮียพูดจริงนะผมอยากแบบ ขับรถไปที่บ้านเขาอะแล้วเอา RPG ยิงเข้าไปเลยมึงไม่ต้อง stream ต่อเลยมึงไม่ต้องเล่นเนี่ย RPG ถล่มบ้านแม่ง ถล่มบ้าน OC นะ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงนะมีความสุขใช่ไหมมีความสุขใช่ไหมนี่เลยเอา RPG ซัดคาบ้านเลยแม่ง AK กาดเข้าไปตับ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 แม่งต้องโดนไอ้เหี้ยไอ้ขอบเนี่ย พูดจริง แม่งต้องโดนไอ้ซีโฟปาเข้าไปในบ้าน ไม่ปาห้องนอนนะปาห้อง stream ทำลายห้อง stream แม่ง <laughs> ทำลายแม่งให้หมดเลยห้อง stream เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อน เปิดหลอดเปิดหลอดค่า RPG ครับ <laughs> ซื้อไปถล่มห้องไอ้ขอบรับรองเปิดไม่ถึง10 นาทีเต็ม <laughs> เต็มแน่นอน <laughs> เปิดหลอด RPG ถล่มบ้านจาขอบโดยเฉพาะนี่ นะไม่ถึง10 นาทีเต็มแน่นอน เออใช่ เอางี้ผมรู้แล้วหนึ่งแผนเว้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าไป meeting นะ ผมจะเอา magic ที่แม่งลบไม่ได้นะ
พี่ลงน้ำแล้วเมื่อกี้
โอเคสวยชิคดิก
ผมทองทองอ่ะ
กูกำลัง scout อยู่ผมต้องทองใครวะ
เจสเตอร์
สีอะไร
สีครีม
ใครวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวไปรับชาลีแป๊บ
โอเค
พี่รออะไรอ่ะ
สเกลอยู่
อ๋อ
เรียบร้อยพี่แฟนพี่โทนิโม่นั่นแหละ รักน้ำรักป่ารักไอรีนด้วยนี่ไงนี่โถ โดนสมั่ง ให้โดนสมั่ง <laughs> รักน้ำรักปลารักไอรีนด้วยนี่ไง เชื่อมันต้องแบบเอาให้แบบ คนอย่างจาขอบนะเว้ยผมพูดเลยนะเว้ย แม่งต้องโดนแบบสาสมแก่ใจพี่โทรหาแม่งนี่โทรหาแม่งอยู่ไหน เชื่อมันโดนแบบ หรือไงหรือให้จาขอบไปเปลี่ยนชุด
จะซ่อมไหม
ฮะพี่เหรอ
อ๋อ ไม่กูถามเราจะซ่อมไหม
เอ้าหันหน้ามาทางกูกูก็คิดว่าพวกกู
ไม่มันหันไปเองออโต้
หาขึ้น
มันจะโคตรเท่อะ
ยังไงวะยังไงวะเล่าดิ
ใช่เหรอ
ลำลำพี่ลำลำ
แย่แย่
ใช่เหรอ
แย่แย่
ลำลำนี่
เธอต้องไปกลับไปซ้อมมาเธอ
อะไร
จริง ว่าต้องกลับไปซ้อมมา
โอ้ยฝีมือพรสวรรค์อยู่ละ
เตรียมดู YouTube ด้วยเลยนะครับพรสวรรค์
มาจับมือซ้อมให้ได้ไหมล่ะ
นั่น
มอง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 หล่ำถีบอีกแล้วเพื่อนมองหล่ำถีบอีกแล้ว
ครับ ใช่หรอเมื่อกี้นะ
ถีบรถถีบรถ
เออหล่ำถีบอีกแล้วหล่ำถีบอีกแล้วมอง
ถีบรถถีบรถ
ไม่โคตรเสียไม่แต่เมื่อกี้แค่พายุมันตอนลงอ่ะมันรู้อยู่ว่ามันต้องปาดอ่ะเออหลับให้เมื่อกี้น้องได้200
ถีบรถ
คิวหน่อยเพื่อน
ดูอยู่แล้วเพื่อน
ออกมาไอคิวหน่อยเพื่อน
ไม่ให้เหนื่อยอยู่นะมันล้อยับอะไอตอนนั้นนะที่
โอ้ย
จริงจริงจริง
ไอ้เหี้ยนั่นปล่อยมันไปเลยไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ตะเกียเนี่ย ตะเกียนายเห็นสาวชาติไม่ยอมคว้าอาวุธมาใหญ่เลยบอกเจ้าเลยเหรออย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยลำ
เฮ้ย quest นี้ให้ใครดีวะ
เป็นไรอ่ะ
กูมี quest อยู่
ไม่ใครเลยพี่
quest หนึ่งอะ
คืออะไรพี่
เพชรอย่าง
หลังจากจบเนี้ย loop ไอขอบสักอาทิตย์หนึ่งใครจะทำ
ถูกถูกถูก
เอ้ยหนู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 
โว้ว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 
ถูกเอาเลยเอาเลย
ทั้งแก๊งเลยพี่ทั้งแก๊งเลยจบ
ใครจะทำ <laughs> วันละคนนะ
ทั้งแก๊งเลย
เอาทั้งแก๊ง
โอเคไหม
ได้วันละคน
เออวันละคนวัน
ได้ทั้ง
วันละคน
ละคนวันละคน
แก๊งเลยวันละคน
เมื่อกี้พี่ของมันจะปาดหนูช่วยซอสพริก
เคยไหม โอเค
หนูเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
เอา วันแรกใครจะทำ
แม่ง
อะไรครับเนี่ย
อ่ะ
แม่ง
วันแรกใครจะทำ loop จาขอบหลังจากจบ story นี้
เธอรอป่ะ
เออใช่ได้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 
รอป่ะวันแรก หนูวันแรกหนูวันแรก
loop แบบ loop จะไม่ให้แม่งต้องทำอะไรเลยนะโอเคไหม
นี่หนูแบบจัดรูปเลย
เราเราก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมพี่
ให้มัน เราก็ต้องทำอะไร
แย่งกันรับงานเชียวแม่
ให้มันสมมติถ้าแม่งเกิดมาแม่งเข้านอนโรงพยาบาลใช่ไหมให้แม่งกินข้าวบังคับให้แม่งกินข้าวแล้วพอแม่งออกมาแล้วก็แทงแม่ง
รอกินข้าว
ผานเงินแม่งด้วยสัตว์
ได้
จริงข้อหาเลี้ยวผิดสีข้อหาเลี้ยวผิดสี
โอลามิ โอลามิงโก
ดิวเลย รักษาแบบ
โอ้ล่ะพี่โต
ว่า
มี quest ครับพี่
ว่า
หลังจากจบ story เนี้ย loop ไอ้เหี้ยขอบ1 อาทิตย์
ได้ดิ ตอบแบบไม่คิดอะพี่ได้ดีเลยอะ
เฮ้ยได้ดิได้ดิได้ดิกันหมดเลย <laughs> ทุกคนพร้อมใจกันเลย
อะไร
หนูจะป้อนความทรงจำใหม่พี่ขอบเอง ด้วยการเป็นเด็กดี
ให้แม่งเป็นเบ๊ ให้แม่งเป็นขุดหิน ใช่
ฮัลโหล
1,000 แท่งไอ้สัตว์ หลุมนรก
ไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวให้หม่องไปรับนะหม่องไปรับเรียนหน่อย อยู่ไหนเดี๋ยวให้หม่องไปรับ
มีครูดาวไหม
ครูดาวลงมาไง
อยู่สยามเรียอยู่สยาม
แน่สาวๆเดิน
อะไรนะ
ไอ้หม่องเดินเข้าไปผิวปากนี่วิววิวหน่อยดิ
อะไรนะโทรหม่องให้หม่องไปรับอยู่สยาม กำลังไปสยามเธอรออยู่นั่นแหละ
ไอ้ยี่นึกว่าใช่ตาไม่ดีไม่ได้ใส่แว่น น้องสาว
พี่แซวโห
อะไร
น้องสาวพี่ไปส่งไหมจ๊ะ
ชนนะเว้ย
ฮู้ไปพี่จ๊ะ
นี่แถวแถว
ไปพี่จ๊ะ
หน้าปากซอยอ่ะแบบเนี้ย
พี่ไปส่งไหมจ๊ะพี่ไปส่งไหมจ๊ะ
พี่เป็นวินมอเตอร์ไซค์กันเหรอ หนูไม่ไปหนูจะไปแท็กซี่
แล้วพี่ไอเย็นนะจ๊ะไปพี่ตะเปา
มี Wi-Fi ฟรีหรือเปล่า
ตำว่าเนี่ย
ข้างว่าง
มีจับชายฟรีหรือเปล่า
อุตา
จับชายฟรีหรือเปล่า
ขอไหมขอนี่รู้จัก
จากใครบ้างอ่ะพี่ก็พูด
รู้จักทุกคนเลยอ่ะ
จับชายเหรอมึงจับชายมึงเจอกูแน่จับชาย
วันนี้หนูกิน
เจอกูแน่
หนูกินจับชายด้วย
เทียบค่านี่รถใครนี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะนี่ใครวะ นี่ใครเนี่ยฮัลโหล ใครอ่ะ เดี๋ยวเนี้ย